วันนี้คนเยอะมาก สวัสดีทุกคนนะคะ
ใช่สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเราไม่ได้แนะนำตัวเองแบบทีละคนนานมาก
เฮ้ย สักหน่อยไหมเรา
สักหน่อยเพราะว่าเผื่อว่ามี บางคนที่ยังไม่รู้จักว่าเฮ้ยสามคนนี้เป็นใครกันนะ
ได้เลยมาหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพวกเรา PiXXiE ค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา PiXXiE นะคะ สวัสดีค่ะ inggkho ค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเบลค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่มาค่ะ
และก็กลับมาอีกครั้งกับลานนมสามย่าน
ใช
ถูกต้อ่ง
เราดีใจมากที่ได้กลับมาอีกครั้ง
จริง
แล้วก็หวังว่าจะได้มาที่ลานนมอีกหลายๆปีทุกๆปีเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆ เราดีใจทุกครั้งเลยที่เรารู้ว่าเราได้มาเล่นตรงนี้ เพราะว่าแบบว่าทั้งบรรยากาศแล้วก็แบบตอนนี้ด้วยมันแบบเย็นๆลมกำลังดีเนาะทุกคนไม่ร้อนใช่ไหมคะ
ใช่
อากาศกำลังดีเนาะ เพราะว่าวันนี้แบบว่าเราเตรียมเพลงที่แบบว่าเข้ากับหน้าหนาวมาด้วย
เป็น feel แบบสดใสสดใส
วันนี้มาในธีมอะไรคะคุณมาเบล
เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกัน
วันนี้เขาบอกว่า
มาในธีมลายสกอตไหม
เรา ใช่เรามารีดนมวัว
เฮ้ย
เราเป็นแบบว่า สาวอยู่ในฟาร์ม
อันนี้ import มาจากฟาร์มโชคชัยนะรู้ยัง
โอเคก็ได้
โอเค
วันนี้เป็นแบบลูกสาวแบบทำฟาร์มชุดนี้ได้ไหมคะ ได
ได้จริงเห้รอ โอเค ทุกคนบอกได้ก็ได้นะคะ เพลงต่อไปเป็นเพลงที่เหมาะกับ
ค่ะ
บรรยากาศช่วงนี้ความรู้สึกช่วงนี้นะคะ
ใช่
เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุข
ใช่ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน
ไปกันเลยค่ะ เพลงน่ารักน่ารักแบบนี้เราเอามามอบให้สำหรับทุกๆคนนะคะแล้วก็สำหรับงานลานนมโดยเฉพาะด้วยเหมือนกัน
ใช่ เพราะว่าแบบมันเหมาะกับเทศกาลแล้วก็เหมาะกับอากาศช่วงนี้จริงๆ
ค่ะ
ครับผม เบื่อกันหรือยังคะ เพราะเราเพิ่งแบบว่ายังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยนะ
จริงเพิ่งผ่านไปแค่10 กว่านาทีเอง
จริง อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะวันนี้มีใครแบบว่ามาดู PiXXiE ครั้งแรกบ้างคะ
โอ้ย
จริงวันนี้คนดูพวกเราเยอะเหมือนกันนะ
ใช
ขอบคุณมากๆนะคะจริงๆโอ้โห
่
ถึงถนนเลยนะ
ใช
จริงวันนี้แบบว่าเราแอบส่องในโซเชียลมีเดียนะคะ
่
ก็แบบว่าเห็นมารอคิวกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะก็
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ คิดถึงทุกคนแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนทุกครั้งเลย
ใช่วันนี้พวกหนูจะพยายามส่ง energy ให้ถึง ทุกๆที่ทุกๆคนที่มารอดูพวกเรานะคะเพราะว่าเห็นทุกคนมาแบบว่าตั้งแต่
ใช่
เย็นๆสายๆบ่ายๆใช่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 ไหมคะ
อืม
ตี 5เหรอคะ
อันนี้จริงปะเนี่ย
จริงเหรอ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ รู้สึกผิด
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะสำหรับใครที่เพิ่งมาเจอกันวันนี้วันแรกหรือว่าบังเอิญแบบมาซื้อของแล้วมาเจอพวกเราวันนี้ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ พวกเรา PiXXiE นะคะ ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
เราพูดถึงช่วงต่อไปเลยดีกว่า หลายๆคนอาจจะแบบว่าอยากรอฟังเพลงต่อไปแล้ว
เพลงต่อไป
ครับ
ครับ
อาจจะไม่ใช่หน้าบรรยากาศช่วงนี้
ฮะ
ครับ
แต่ว่าเราอยากมอบให้ เพราะว่าเราอยาก
โรแมนติกกับทุกคนบอกเขาไป
เก่งมากเลย อยากติดฝนกับทุกคนนะคะ
ฮะ
<laughs> มีใครรู้จักเพลงติดฝนบ้างคะ ร้องได้ไหม เป็นการแบบว่าเป็นช่วงเพลงเศร้าของพวกเรา จริงๆแบบว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยฟังเพลงลองเลิก
ทั้ง ใช่แต่ว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่พวกหนูก็ชอบเหมือนกันเพราะว่า
ใช่
เป็นอย่างที่พวกหนูเคยพูดไป ในหลายๆที่ว่า PiXXiE ชอบเพลงเศร้า
ใช่ และเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่พวกเราชอบมากๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากไปฟังได้นะคะสำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยฟังเนาะก็ ลองเลิกกันดีไหมนะคะ เป็นเพลงที่ เราตั้งใจทำมาแล้วก็มี MV ด้วยนะคะ ไปดู MV ได้นะคะ บน YouTube นั่นเองนะคะฝากด้วย
MV เนี่ยบอกเลยว่ามีหลากหลาย
หลากหลายเคมีสัมพันธ์ถูกต้อง
ความสัมพันธ์หลากหลาย situation
ถูกต้องก็
มีใครที่ปีใหม่แล้วยังเศร้าอยู่ไหมคะ
อุ้ย
ไม่เฮ้ย
ดีมากเพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นคนเศร้าเท่าไหร่
ถือว่า ช่วงเทศกาลแห่งความสุข
ใช่ แต่ว่าถ้าใครเศร้าอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอให้ทิ้งความเศร้าทั้งหมดไว้ในปีนี้นะคะ แล้วเราไปเริ่มต้นอะไรดีๆในปีหน้ากันนะคะ
ใช่
เอาล่ะแต่ว่า
มาถ่าย
ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของความสุขเป็นเทศกาลแห่งความสุขเพราะฉะนั้นเราอยากเก็บภาพบรรยากาศแห่งความสุขในวันนี้ไว้
ใช่แล้ววันนี้คนมาเยอะมากนะคะ เดี๋ยวหนูรบกวนเปิดแฟลชมือถือได้ไหมคะ จะได้เห็นด้านนอกด้วยนะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอกันนะคะวันนี้
ข้างหลังเห็นด้วยนะคะ ไม่ว่าทุกคนจะอยู่ไกลแค่ไหนแฟลชเป็น
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนแสงสว่างส่องมาถึงพวกเรา
ใช่ ใช่ขอบคุณมากๆค่ะ
มาถ่ายรูปกันดีกว่านะคะ มีใครเคยฟังโซโล่ของพวกเราบ้างไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ คนที่มาดูที่ยังไม่เคยฟังเพลงโซโล่ของ PiXXiE นะคะจริงๆช่วงนี้เป็นช่วงขายของเป็นช่วงที่พวกหนู ออกเพลงโซโล่กันมาแล้ว
ใช่
มีคนละหนึ่งเพลง
ถูกต้อง
ถ้วน
ครับผม
ที่นี่อีกแล้วนะ
เอาเลยต่อไปเลยหนูไปต่อพี่เป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวให้พิธีกรนิโกะดำเนินรายการต่อค่ะเชิญค่ะ ค่ะ
พิธีกรพิมพ์มาสองได้ไหมคะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ทุกคนพร้อมที่จะไปดูโซโล่ของพวกเรา PiXXiE หรือยังคะ พร้อมหรือ เอาละ
และนี่ก็คือ
มูเตลู
โซโล่ และมูเตลูใช่ค่ะ
ใช่ครับ หมดแรงกันยังคะ แต่พวกหนูใกล้ละ วันนี้ทุกคนเรียบร้อยกันจังเลยทำไมเงียบจัง
ว่า
หลับกันหรือเปล่า มีใครแอบหาวหรือเปล่า วันนี้ก็ ถือว่าเป็นการมาฉลองปีใหม่และคริสต์มาสรวมกัน โอเคไหมด้วยกัน
เพราะว่าวันนี้วันที่ 28 แล้ว
ใช่อุ้ยอีก 3 วันก็จะปีใหม่แล้วนี่
ใกล้มาก 28 29 30 31 ใช่
อีกแค่3วันนะคะทุกคน ตื่นเต้นกันไหมปีใหม่ไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนกันคะ เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ
กับ PiXXiE เหรอ ขอบคุณค่ะ รอเขาดาวกับทุกคนเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรช่วงปีใหม่แบบนี้ต้องเขาเรียกว่าอะไรพักมันจะมีเหมือนช่วงหยุดยาวด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนที่ได้หยุดเยอะๆเนี่ยพักผ่อนกันเยอะๆนะโอเคไหมคะแล้วเรารอเจอทุกคนปีหน้าโอเคไหมคะ
ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะขับรถไป่ไหนมาไหนปลอดภัยนะคะทุกคน
ใช
หวังว่าปีหน้าเรายังจะมาเจอแล้วก็มอบความสุขให้กันและกันอย่างนี้
ใช่
ต่อไปนะคะ
ครับผมเพราะว่าเหมือนถือว่าเป็นแบบว่าช่วงต้นปีเนี่ยเหมือนเป็นช่วงชาร์จพลังใครที่ได้ไปหยุดก็ไปพักผ่อนไปเที่ยวกับคนที่รักนะคะ ก็ขอให้ได้พักผ่อนได้ชาร์จพลังอย่างเต็มที่แล้วก็จะได้เริ่มปีใหม่ปีหน้ากันแบบว่าสดชื่นสดชื่นเนาะ
ใช่แล้วแต่ว่าเมื่อกี้นี้พอพูดแล้วพวกเราร้องเพลงเสร็จเนี่ย ยังอาจจะมีหลาย ๆ คนที่ยังไม่รู้ว่าชื่อเพลงของแต่ละคนชื่ออะไรกันบ้าง
เราพูดถึงโซโล่กันสักหน่อยดีกว่า เริ่มจากน้องสาวได้เลย
ค่ะ ของน้องสาว inggkho นะคะ ชื่อเพลงสนทนานะคะ เป็นเพลงช้า หนึ่งเพลงนะคะ ที่จริง ๆ ชอบเพลงแนวนี้มาก เพราะว่า ป๊าป๊าชอบเปิดให้ฟังเวลาแบบนั่งรถหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะแบบเปิดฟังเพลงนี้ เพราะว่ามันเป็นแบบชิลๆสบายๆนั่งรถครอบครัวอะไรนี้นะคะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็พอมีโอกาสได้มาทำก็ชอบมากๆ แล้วก็อยากฝากเพลงแล้วก็รวมไปถึง MV ด้วยนะคะ สามารถรับฟังแล้วก็รับชม MV ได้บน YouTube Lit Entertainment ค่ะ ฝากด้วยค่ะ
เย้
พี่เนาะ
ของพี่มาเบลครับ
โอเคครับ ของพี่มาเบลเป็น Heartstopper ค่ะ
เฮ้ย ร้อนแรง
พี่โกะ <laughs> ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ สามารถไปเต้น Challenge กันได้ค่ะ #HeartStopperChallenge ครับผม
เย้
พี่พิมพ์มา
ครับผมของพี่มานะคะ ชื่อว่าอาชูนะคะ ใครที่ยังไม่เคยฟังก็สามารถฟังได้ทุก Music Streaming เช่นกันค่ะ แล้วก็ดู MV ได้บน YouTube Lit Entertainment นะคะ แล้วก็มี Challenge ให้เต้นตามกันได้ง่ายๆนะคะ ติด #อาชู Challenge ค่ะ
เย้
ฝากโซโล่ของพวกเราทั้ง3 คนด้วย
เก่งมาก เฮ้ย พวกเราเพิ่งปล่อยอัลบั้มไป ในเพลง
ใช่ใช่
เรามาร้องกันสักหนึ่งเพลงไหมสักกรุบกริบ
ได้ ทุกคนอยากฟังไหมคะ
เราคิดถึงล่วงหน้าไหม
ได
ได้สิจ๊ะ
้ ของพวกเราด้วยนะคะ
ใช่
เป็นหนึ่งเพลงในอัลบั้มที่เราเพิ่งปล่อยไปล่าสุด แล้วก็เป็นเพลงที่พวกเราชอบมากๆนะคะ แล้วก็กำลังเหมาะกับอากาศช่วงนี้ด้วย
ใช่แล้วก็ไม่ได้มีแค่เพลงคิดถึงล่วงหน้าเพลงเดียวด้วย
เฮ้ย
มีเพลงหนึ่ง Pick a Card นะคะ
Accord
ดู
เราไม่บอกว่าเรามีของขวัญมาให้ทุกคน
เฮ้ย อะไรพี่ยังไม่รู้เลย
เป็นเร็วๆนี้เป็นเร็วๆนี้
อ๋อตกใจหมดเลย
เป็นเร็วๆนี้นะคะ
ค่ะก็ฝาก Pick a Card ด้วยนะคะ มีใครได้ดู MV แล้วบ้างคะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ใครที่ยังไม่เคยดูไม่เป็นไรนะคะ วันนี้กลับบ้านไปเนาะแล้วก็ search นะคะ PickAcard
A C A R D
นะคะ Pick a Card นะคะ เป็นซิงเกิลล่าสุดของพวกเรา PiXXiE นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นแนวเพลงใหม่ๆ ที่พวกเราเองก็รู้สึกว่ามันท้าทายมากๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะเห็น PiXXiE ในมุมใหม่ๆเนี่ยก็สามารถไปฟังแล้วก็ไปดู MV กันได้แล้วนะคะ
ใช่แล้วยังไงก็ฝากทุกๆผลงานของพวกเราด้วยนะคะ มีออกมามากมายเลย ไม่ได้มีแค่เพลงเท่านั้นด้วยเนาะ
ครับ
ตอนนี้พร้อมหรือยังคะที่จะไปช่วงสุดท้ายกับพวกเรา
แล้วเหลืออีกสองเพลงสุดท้าย
เฮ้ย เร็วมาก
จริงเร็วมากๆเลยอะ
ทุกคนคะเป็นช่วงสุดท้ายของพวกเรา PiXXiE นะคะก่อนที่เราจะไปฟังช่วงสุดท้ายกันเนี่ยต้องขอบคุณสามย่านมิตรทาวน์มากๆนะคะ วันนี้ที่ชวนพวกเรา PiXXiE นะคะ มาที่งานลานนมเนาะวันนี้ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้มาเล่นที่นี่นะคะ และที่สำคัญนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณพิกเซลแล้วก็พี่ๆทุกๆคนวันนี้ที่อาจจะแบบว่าเพิ่งมาเจอเราครั้งแรกด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่เปิดโอกาสมานั่งดูหรือว่าแบบเดินผ่านแล้วหยุดดูพวกเราสักเพลงสองเพลงนะคะ ดีใจที่ได้เจอทุกคนมากๆขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เย้ เอาล่ะเอาล่ะ
ครับผม
ตอนนี้คิดว่าถึงเวลาอันสมควรแล้ว
ขอบคุณค่ะ วันนี้พวกเราสนุกมากๆนะคะหวังว่าทุกคนจะสนุกเหมือนพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะ ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ